เมืองธรรมะ พระศักดิ์สิทธิ์ ชิดเมืองหลวง มะม่วงหวาน ข้าวสารขาว มะพร้าวน้ำหอม นี่เป็นคำขวัญของจังหวัดฉะเชิงเทราหรือเมืองแปดริ้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเมืองแปดริ้วเป็นเมืองแห่งอารยธรรมและความเจริญรุ่งเรืองสืบเนื่องไม่ขาดสาย เป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ ต่อการดำรงชีวิตของมวลมนุษย์แห่งหนึ่งของภาคตะวันออกเลยนะครับ วันนี้ OTOP BURAPHA จะพาคุณมาเรียนรู้การทำขนมกง ซึ่งเป็นสินค้า OTOP ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรศรีเสม็ดพัฒนา ตำบลบ้านพึ่ง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งกลุ่มแม่บ้านที่ว่านี้ เมื่อก่อนเขาทำขนมขายตามเทศกาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งกระยาสารท ขนมเข่ง ขนมเปี๊ยะ และก็ขนมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ต่อมามีอยู่ช่วงหนึ่งครับ ไปส่งของที่ร้านค้า บังเอิญมีคนรู้จักถามว่าทำไมไม่ทำขนมกงขายบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวนี้หาเจ้าที่ทำอร่อยๆได้ยาก พร้อมกับจดสูตรขนมกงโบราณของคุณยายมาให้ด้วย ทางกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรก็นำสูตรมาทดลองทำกันที่บ้าน ปรับปรุงหลายครั้งจนรสชาติและขนมลงตัว และก็คิดว่าจะนำจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อคนเห็นชิมรสชาติของขนมกง ก็จะรู้ทันทีว่ามาจากที่ไหน จุดเด่นที่ว่านี้ก็คือเขาจะทอดใหม่ๆเลยครับ และก็จะมีอยู่2สูตร ในขณะที่คนอื่นมีเพียงสูตรเดียว ของเขาจะมีทั้งสีขาวและก็สีดำซึ่งเป็นงาขาวแล้วก็งาดำนั่นเองครับ บางทีลูกค้าก็สงสัยว่าทำไมถึงมี2สี นั่นก็เลยกลายเป็นว่าเลือกซื้อทั้ง2สีเลยครับ กลุ่มแม่บ้านยังบอกต่ออีกว่า วัตถุดิบที่ใช้ในการทำขนมกงตามสูตรก็มีข้าวตอก 6 กิโลกรัม งาขาวหรือว่างาดำอย่างละ 1 กิโลกรัม ถั่วลิสงคั่ว 2 กิโลกรัม น้ำตาลปี๊บ 5 กิโลกรัม และน้ำมันปาล์มหรือว่าน้ำมันบัวใช้สำหรับทอดครับ การทำขนมกงโบราณนั้นมี 3 ขั้นตอนหลักนั่นก็คือ ผสมสูตร ผสมแป้ง ทอด โดยแป้งใช้ในการชุบทอด ส่วนผสมนั่นก็คือ แป้งข้าวเหนียว 1.6 กิโลกรัม และก็แป้งข้าวเจ้า 800 กรัม หัวกะทิอีก 500 กรัมนั่นเองครับ ส่วนขั้นตอนในการทำขนมกงโบราณข้าวตอก งาขาวงาดำ เริ่มจากการนำข้าวตอกมาปั่นหรือว่าตำให้พอหยาบๆกับแป้งข้าวเจ้า และก็ถั่วลิสงนำมาคั่วให้เหลือง จากนั้นฝัดเปลือกถั่วออกแล้วนำมาบดให้ละเอียดจนกลายเป็นแป้งออกมาตั้งพักไว้นำงาขาวแล้วก็งาดำไปคั่วคนละครั้งให้สุกพอหอมแล้วก็นำมาบดให้ละเอียดครับ จากนั้นเอาน้ำตาลปี๊บกับหัวกะทิมาเคี่ยวกับน้ำนิดหน่อยพอให้ละลาย เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆจนเหนียว และนำส่วนผสมทั้งหมดนำมาคลุกเคล้าเข้ากัน พอกำแล้วเป็นก้อนก็ถือว่าใช้ได้ครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นการนำส่วนผสมที่ได้มาตำในครกตำข้าวแบบโบราณอีกครั้งหนึ่งตำให้เหนียวพอปั้นได้ทิ้งไว้ให้เย็นสนิทเสร็จแล้วจึงนำมาแบ่งแป้งทีละน้อยครับแล้วก็ปั้นคลึงให้เป็นเส้นยาวขนาด20เซนติเมตรทำการม้วนเป็นวงกลมและปั้นเป็นเส้นยาวอีก2เส้นวางเป็นกากบาทบนแป้งวงกลมแล้วนำไปวางในกระด้งให้สวยงามทิ้งไว้สักพักนะครับจากนั้นผสมแป้งชุบทอดโดยการนำเอาแป้งข้าวเหนียวซึ่งทำให้ขนมนุ่มอร่อยและก็แป้งข้าวเจ้าทำให้ขนมแข็งตัวและก็กะทิสดตามสูตรครับใส่ลงนวดผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันขนมจะมีรสชาติหวานมันอร่อยแล้วก็นำงาดำหรือว่างาขาวที่คั่วแล้วใส่ผสมตามลงไปพอประมาณครับเพื่อเป็นการเพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติความอร่อยทำให้ขนมน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับการขายขนมกงนั้นขายชิ้นละ5บาทแพ็ค6ชิ้น30บาทซึ่งจากสูตรข้างต้นจะได้ขนมกงประมาณ 400-500 ชิ้นขึ้นอยู่กับฝีมือในการปั้นแป้งด้วยนะครับโดยขนมกงที่ทอดแล้วจะสามารถเก็บได้ประมาณ1สัปดาห์นั่นก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำมันที่ใช้ในการทอดด้วยนะครับขนมกงสูตรนี้ผลิตขายในนามกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรศรีเสม็ดพัฒนาตำบลบ้านพึ่งอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราสนใจสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้นะครับที่ 0819154512 และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง OTOP ที่น่าสนใจใน OTOP BURAPHA วันนี้นั่นเองครับ